จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้คุณแม่ก็มากราบสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ทุกๆ จังหวัดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็อยากจะมาคุยเรื่องของงัวจ้า วงการงัวจ้าพี่น้อง คือคุณแม่ก็บ่มีความรู้หลายดอกจ้าพี่น้อง รู้ตั้งแต่อ้อมแอ้มศึกษามาบ่กี่ปีจ้ะพี่น้อง 2-3 ปีผ่านมานี่ คนก็ยังบ่ทันได้เลี้ยงงัวหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเกษตรกรเฮา ตั้งแต่ผ่านหนีโควิดขึ้นมาอยู่นำบ้านนำหยังก็ เขาเจ้าก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็หันมาเฮ็ดทางเกษตร ของการเลี้ยงงัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปทางใดเขาเจ้าก็ซื้องัวมาเลี้ยงเต็มนำท่งไฮ่ท่งนานำแต่ละหมู่บ้านแต่ละเฮือนเนาะจ้ะพี่น้อง คนหันมาเลี้ยงงัวหลายจ้ะพี่น้อง ปีนี้ หันมาเลี้ยงหลายอีหลีจ้ะพี่น้อง จากที่บ่เคยสิหันหน้ามาเลี้ยงงัวเนาะ ก็หันหน้ามาเลี้ยงงัวแล้วจ้ะพี่น้อง คุณแม่ก็คิดว่า โอ้ งัว เลี้ยงงัวนี่มันก็ ที่จริงแล้วมันก็บ่ได้พอเท่าใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีงานประจำ มีหลักประจำเนาะจ้ะ มีงัวเลี้ยงไว้ในคอกในหยัง ก็อาศัยว่าเลี้ยงไปโดนๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลี้ยงไปหลายๆ ปี ถ้าเลี้ยงไปหลายปีน่ะ คือได้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเริ่มเลี้ยงใหม่ปี 2 ปีนี่ก็ยังบ่เห็นหยังดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าราคางัวจะตกต่ำมากจ้ะพี่น้อง งัวถูกแฮง ตามที่คุณแม่ไปศึกษาไปหาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งัวราคาตกจ้ะพี่น้อง คุณแม่ซื้องัวเขามาเลี้ยงนี่ ซื้อถืกช่วงที่ว่างัวขึ้นจ้ะพี่น้อง ซื้อตัวละ 50,000 60,000 แม่ลูกก็ 80,000 85,000 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมาก็ยังบ่ทันได้หยังดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าการเลี้ยงงัวนี่ก็ใช้ต้นทุนหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เฮาอยากให้มันกินอาหารเสริม อยากให้มันกินกากน้ำตาล กินฮำกินหยัง คือคุณแม่เนี่ยก็ซื้อมาให้เสริมกินตลอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้กินซุมื้อจ้ะพี่น้อง ก็บ่ให้กินหลายดอกจ้ะพี่น้อง กินเสริมไป ตัวละถ้วยสองถ้วยเนาะ มื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เลี้ยงธรรมชาติอยู่ แต่ว่าก็เสริมจ้ะพี่น้อง จ้ะ งัวก็ขายยากจ้ะพี่น้อง คุณแม่ไปเบิ่งคอกเมื่อกี้นี่ก็ เพิ่นก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขายอยู่ เพิ่นมีงัวเถิกอยู่ห้าหกโต ก็เพิ่นประกาศตั้งแต่ช่วงหน้าฝน แต่ดำนาอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ประกาศขายอยู่ ก็ยังบ่ได้ขายจ้ะพี่น้อง ก็มีพ่อค้ามาเบิ่งอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าให้ถูกแฮงจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ขายจ้ะ เพิ่นก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆ จนฮอดตกฮอดปี 2566 เริ่มต้นปีใหม่แล้ว เข้ามาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเลี้ยงไว้หั่นล่ะพี่น้อง ถ้ายังบ่ได้ขาย ถ้ายังบ่ได้ราคาสมมาพอควรเนาะ เพิ่นก็สิเลี้ยงไปซะก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จากการเลี้ยงงัวมันก็พอเลี้ยงอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮาคิดว่า ถ้ายามอยากขายแล้ว เฮาสิขายได้ดังใจที่เฮาคิดว่าอยากขายเท่านั้น ราคาเท่านี้ ก็คือบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง คือคอกคุณแม่นี่ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันได้ลงทุนเลี้ยงนะพี่น้องเนาะ ลงทุนเลี้ยงแล้วเฮาก็ปาปล่อยถิ่มบ่เป็นดอกจ้ะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าคนหันมาเลี้ยงงัวหลายนี่ งัวมันสิมีโอกาสขึ้นบ่ หรือว่ามันจะลดลงอยู่จั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วงเกษตรกรเฮาอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดหันมาเลี้ยงงัว หันแบบมาเลี้ยงงัวแบบคิดว่าจะได้กำไรจากงัวนี่ก็ยังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้ะ ต้องเลี้ยงไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ต้นทุนจ้ะพี่น้อง งัวจักโตเดี๋ยวนี้ 23 รวมหมดทั้งงัวน้อยนั่นบ่ บัดนี้สิออกมาอีกหลายหลายปานใด อุ้ย อุ้ย เอา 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 อย่าอีหล่า อย่า อีกห้าแม่ ป๊าด ออกมาอีก บัดนี้ก็สิเป็น 30 พุ้นเนาะ <laughs> อ้วนคนเด้ ฮะ บักหล่า โอ้ อยากมาเล่นนำคนบ่ลูกบ่ ป๊าด สิออกมาอีกห้าเป็น 30 ป๊าด พี่น้องเอ้ย หมาก็เห่าคุณแม่บ่เซาเลยเดี๋ยวนี้ เห่าบ่เป็นมิตรเลยนี่ จ้องอย่างเดียว แม่มาถ่ายคลิปงัวให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นอยู่ในป่าก็มี พุ้นพี่น้อง พุ้นอยู่ในป่า พุ้น พุ้น พุ้นด้านหลังไวๆ อ๋อ อันให้กินอาหารเสริมบ่ กลางคืนนี่กินเฟียงบ่ บ่ให้กินหยัง เลี้ยงกลางเว็นแล้วก็แล้วเลย อันปล่อยจักโมงนี่ 3 โมงเช้า เลี้ยงอยู่เบิดมื้อ <laughs> ห่อข้าวนำเลย <laughs> ป๊าด ก็สิกุ้มมื้อเนาะ เลี้ยงหลายท่งอยู่เลยติ ผ่านไปหลายท่งติ ทันได้ขายไปปีนี้ ยังบ่ทันได้ขาย แบบเฮาประกาศอยู่ว่าสิขายหรือจั่งใด แต่ว่ามันน่ะถูกบ่ หรือว่ายังบ่มีพ่อค้าเข้ามา โอ้ แต่ว่าเคยบอกคนไปแล้วแม่นบ่ โอ้ เขามาให้ถืก งัวเถิกนะ อุ้น มาลังมาอีกแล้ว อันงัวเถิกสิขาย เขาเจ้าให้ถืกบ่ เจ้าให้โตละจักหมื่น ตีราคาขั้นต่ำ
ที่มันตีมัน ว่าสิขายคือขายหมดเลยนะ
โอ้ สิขายยกชุดไปเลย เออ ตีไว้หลายปานใด ห้าโต แสนกว่า
<laughs>
โอ้ บ่ฮู้จักนำอันพ่อ บัดนี้ อันบ่ได้ดังที่ลาวอันคิดว่า ลาวก็เลยบ่ขาย ก็เลยเลี้ยงไปก่อน ก็ดีคือกัน ช่วงนี้งัวมันลงแหม ตลาดนัดนะ งัวลง งัวเถิกก็หลาย ตลาดนัด เอาเลี้ยงไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย งัวช่วงนี้มันลงเนาะพี่น้องเนาะ งัวมันหลาย จักมาแต่ไสแหน่งัวแหมพี่น้องเอ้ย มันตลาดนัดก็ได้ บ่ เขามาแต่ทางประเทศมาเลเซียพุ้นบ่ เอา เขาเจ้าคือว่ารับซื้อเอาเบิดว่างัว อันเขาเจ้าส่งอันนอก เอาเลี้ยงไปซะก่อนพี่น้อง งัวหลายหลาย เกือบ 30 โตละ เพิ่นว่าเพิ่นสิขาย แต่ก็บ่ได้ราคา เพิ่นก็เลยบ่ขายพี่น้อง งัวเถิก เพิ่นจะขายเป็นชุดห้าโต นี่งัวเถิกห้าโต เพิ่นจะขายเป็นชุดจ้ะพี่น้องนี่ อันพ่อค้าท่านใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ งัวเถิกห้าโตจ้ะ เพิ่นสิขายยกชุด จ้ะ งัวชุดนี่ก็อยู่บ้านท่าสะอาดเด้อจ้ะ บ้านท่าสะอาด ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฟาร์มงัวใหญ่จ้ะพี่น้อง งัวพันธุ์ใหญ่ งัวเพิ่นบ่จ่อยเด้อจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คุณแม่ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะจ้า พี่น้องจ้า หวัดดีจ้า